ในคลิปนี้จะมาสอนใช้เครื่อง V8 พร้อมวิธีหาสุดง่าย ยิ่งถ้ามีคนเยอะๆบอกเลย
ยิ่งดี
สิ่งสำคัญที่เราควรมีนั่นก็คือน้ำมันดีเซล น้ำเครื่อง V8 แค่นี้แหละ และหากเราต้องการถ่ายน้ำมันเดิมออกง่ายมาก เพียงแค่เราถอดล้อหลังและล้อหน้าออก เปิดฝา แค่นี้มันก็จะไหลออกมาแล้ว เมื่อไหลจนสุดให้เราใส่ล้อเข้าไปเหมือนเดิม จากนั้นให้เราเปิดฝาน้ำมันดีเซล และกรอกเข้าปาก เอ้ยหยอกหยอกหยอกให้เราเติมน้ำมันเข้าไปจนหมดและโยนทิ้ง สุดท้ายก็ปิดปิด จากนั้นไปที่โซนหน้ารถนำน้ำมาเติมให้เรียบร้อย แล้วก็ปิดปิดขึ้นรถสตาร์ท160โอ้เกินเข็มเกิน มาถึงช่วงสอนหาเครื่อง V8 สุดง่าย ขั้นตอนแรกให้เราประกอบรถตู้ให้เสร็จ สาเหตุที่ใช้รถตู้เพราะว่ารถเดิมไม่สามารถเปิดไฟหน้าได้ อาจจะเป็นบั๊กเพราะลุงลองกดแล้วใส่ไฟแล้วก็มันไม่ติดอะท่านผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้นะสามารถใช้คันนี้ได้ไม่จำเป็นต้องทำรถตู้นั่นเองนะครับโอเคมาแล้วแหละเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับการประกอบรถตู้ สิ่งสำคัญที่เราห้ามขาดเลยนะครับนั่นก็คือเจ้าประตูวิเศษอันนี้ให้เราพกติดตัว <laughs> ก็หาที่วางนะนี่ไว้แบบนี้ถือว่าน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วแล้วเราก็ปิดให้เรียบร้อย สิ่งสำคัญเราอย่าลืมอาหารเอาไปด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะมากซะทีเดียวเฮ้แล้วก็กระเทียมเอาไปเคี้ยวเล่นขนมปังโคตรจะแข็งแล้วไฟอีกข้างหนึ่งของรถตู้น่ะไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะคือเจอแค่ข้างเดียว <laughs> แม่เอ้ยถ้าใครเจออีกข้างหนึ่งก็ติดมันนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่เจอก็สามารถ DIY เอาของไอ้รถดั้งเดิมนั้นมาใส่แทนได้นะครับโดยการใส่แบบนี้ซึ่งมันไม่สามารถส่องแสงสว่างมาข้างหน้าได้หรอกมันส่องข้างหลังแทนนะแต่มันใช้ประโยชน์ได้นะครับเดี๋ยวไปดูว่ามันมีประโยชน์ยังไงโอเคเราก็รีบขึ้นรถเลยครับผมเราต้องเดินทางแล้วเดี๋ยวมันจะมืดไปมากกว่านี้พร้อมเดินทางกด Start R ก็ให้ทุกคนนะครับขับหาภูเขาลูกนี้เลยนะครับผมบางคนเนี่ยภูเขาอาจจะเกิดใกล้ๆเนาะซึ่งถือว่าโชคดีแต่ถ้าเกิดใครที่เกิดไกลแบบนี้เนี่ยก็พยายามขับไปให้ถึงครับ ผมรู้สึกว่ามันสมจริงกว่าเดิมนะเวลาเราขับเนี่ยมันมีเสียงลมตีแบบตีตัวรถเลยเราก็จะเจอไอจะเรียกว่าอะไรดีวะ <laughs> เรียกว่าศาลาแม่มเลยแล้วกันเราก็เจอศาลาสองหลังตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เรานะครับขับไปตรงนี้เลยคือ pattern ของทุกคนเนี่ยมันจะเหมือนกันเนาะให้แบบเห็นสุดขอบแบบนี้นะครับแล้วเราก็กลับรถดีๆขับก็คือต้องระวังด้วยนะแล้วก็อย่าลืมฮะต้องเปิดไฟด้วยนั่นเองเห็นไหมคือรถตู้เนี่ยมันสามารถเปิดไฟได้แบบง่ายๆได้เลยนะครับแต่พอเป็นรถดั้งเดิมมันเปิดไม่ได้ไม่รู้ปุ่มมันหายไปไหนโอเคเมื่อเราจอดได้ที่นะครับก็ให้เราดึงเบรกมือให้เรียบร้อยแล้วก็ดับเครื่องซะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันหมดก็ขอบคุณที่คอมเมนต์นะครับให้ความรู้ลุงก็นำมาเก็บปรับใช้นั่นเอง เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวจะรอให้มันเช้านะครับแล้วก็จะพูดอีกทีเพราะว่าถ้าเกิดถ่ายทำตอนเนี้ยมัน คือทุกคนจะต้องเพ่งดูเข้าใจว่าแล้วมันก็ปวดตาทำให้คนนั้นอาจจะหัวร้อนได้นั้นด้วยความเป็นห่วงใยในลูกตาของทุกๆคนของผู้ชมคนดูทางบ้านอย่ารอจนกว่ามันจะเช้าซึ่งหลอดอาหารมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆงั้นเราจะต้องไปโดบซะก่อนเดี๋ยวแม่งวูบแล้วจะยิบหายเลยนะครับเดี๋ยวเราโดบอะไรดีนะโอเค รอไป แต่เช้าเมื่อไหร่หนอวู้ โอ้เย่เช้าแล้วนะครับผมมาลุยกันต่อเลยดีกว่าก็ให้เรานะครับหยิบประตูขึ้นมาแล้วเราก็บิน เฮ้ยเฮ้ยติดติดติด โอเค แค่นี้นะฮะเราก็จะเจอขุมทรัพย์แล้วก็วิธีเอาออกง่ายมากเอารังตัวนี้มานะครับวางแบบนี้ แล้วก็วางแบบนี้ ให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันสามารถกระโดดข้ามได้แล้วนะประมาณนี้ เราก็วางแบบนี้คือปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ ให้มันแบบกระโดดขึ้นมาได้อย่างนี้มาแต่ตัวรังไม่มาอุ้ย ต้องถือรังแล้วก็ต้องดูด้วยนะแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอ้ยแค่นี้เราไปเอาไฟมาใช้ให้เกิดประโยชน์แนะนำแบบว่าให้วางไว้ตรงมุมนี้นะครับเพื่อที่มันจะส่องแสงไปทางตรงนี้สมมติถ้าเกิดเราตอนคืนนี้เราก็จะมองตรงนี้ไม่เห็นเลยมันคือมันมืดชิบหายเลยนะฮะในเวลาขนเครื่อง V8 ไปใช้งานเอยเหมือนตัวเกมเขาก็ไม่ได้ ว่าอะไรหรอกมั้งเนาะเพราะว่ามันก็ไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นนะครับแค่ผู้เล่นสมัยนี้รู้ดีเราก็ถอดเครื่องเก่าออก โอ้มือสั่นโอเคก็ขอให้สนุกกับเครื่อง V8 ที่เราได้มาแบบซิ่งตั้งแต่เริ่มแม่งโคตรมันอ่ะบอกเลยแล้วยิ่งถ้าเกิดเราคงมีคนเยอะใช่ป่ะมีคนยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็จุดตามตำแหน่งเงี้ยแบ่งหน้าที่งานกันบอกเลยว่าเร็วกว่านี้แน่นอนโอเคก็มานี่แหละก็ไม่มีอะไรแล้วอย่าลืมกดไลค์กด sub กด follow โรบัสโปรไฟล์ด้วย